สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงเวลาวันที่สิบพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนก็คือสามสิบพฤศจิกายน ในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ต้องบอกกันตามตรงเลยว่าดวงท่านเข้าใกล้สิ้นปีมากขึ้นเท่าไหร่ดวงท่านนั้นยิ่งดียิ่งเด่นยิ่งดัง ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ดวงชะตาท่านต้องเรียกกันได้เลยว่าดวงเรียกเงินดวงเรียกการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนว่าจะติดขัดในช่วงก่อนหน้านี้ ค่อนข้างที่จะราบรื่นถึงเวลาจริงถึงสถานการณ์จริงไม่เป็นอย่างที่ท่านคิดไม่เป็นอย่างที่ท่านกังวลดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างจะไปในทิศทางที่ดีและจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนให้ท่านโฟกัสเริ่มกันตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปดูเหมือนว่าท่านมีโอกาสมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะพบเจอการเปลี่ยนแปลงและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นมงคลต่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิกยิ่งนัก ชาวราศีพิจิกเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตา เป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับดวงชะตาภาพรวมในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีพิจิกถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนั้นดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับความง่ายดายหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเปรียบเสมือนว่าเป็นดั่งปอกกล้วยเข้าปากหลายสิ่งหลายอย่างไม่ยากเย็นอย่างที่ท่านกังวลไม่ยากเย็นอย่างที่ท่านคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีเรื่องการใช้ชีวิตก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนในช่วงระยะเวลาต่อแต่นี้ไป ค่อนข้างที่จะราบรื่นค่อนข้างที่จะสะดวกสบายไม่ว่าตัวท่านสร้างเองหรือแม้แต่คนรอบข้างนำพาให้ท่านประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลก็ถือว่าดวงชะตาท่านโดดเด่นยิ่งนัก สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก การงานของท่านเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าท่านจะโดดเด่นในเรื่องคำพูด การที่ท่านนั้นเข้าไปติดต่อประสานงาน หรือแม้แต่เข้าไปติดต่อธุระปะปังเกี่ยวกับการงาน คำพูดคำจาของท่านนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ท่านจะได้รับการอำนวยความสะดวกที่ดี หรือแม้แต่การอาศัยไหว้วานของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพบเจอกัลยาณมิตรได้ง่าย ไม่เหมือนในช่วงที่ผ่านมาที่ท่านนั้นอาจจะขลุกขลักบ้างติดขัดไปสักหน่อยแต่ในช่วงนี้ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างราบรื่นกับท่านยิ่งนัก และสำหรับชาวราศีพิจิกงานประจำของท่านนั้นดูเหมือนว่านอกจากการติดต่อประสานงานที่ดูแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้รับข่าวดีจากแดนไกลหรือจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาได้เช่นกัน ในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่จะมีบททดสอบเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกันชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้ทดสอบได้ลองทำงานใหม่ๆได้สัมผัสงานรูปแบบใหม่ๆก็เหมือนว่าเป็นการทดสอบตัวของชาวราศีพิจิกรวมไปถึงตัวท่านจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติหรือจะเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรเป็นสถานประกอบการที่ท่านนั้นไปสมัครเอาไว้มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเรียกชื่อท่านนั้นให้ไปปรากฏตัวให้ไปทดสอบให้ไปรายงานตัวรวมไปถึงจะได้ญาติจะได้คนใกล้ตัวนำข่าวดีชักชวนท่านไปร่วมทีมร่วมกลุ่มร่วมคณะให้ท่านนั้นได้ทำงานอย่างที่ท่านหวังอย่างที่ท่านรอคอยก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้น ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้สัมผัสงานใหม่ๆหากเป็นงานประจำตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาได้ทดสอบได้ทดลองในงานรูปแบบใหม่ๆหากว่าผ่านได้ก็ถือว่าตัวท่านจะมีความมั่นคงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคลอย่างมากสำหรับชาวราศีพิจิกและชาวราศีพิจิกท่านใดที่ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นพยายามที่จะประกอบอาชีพเสริมทำอาชีพพิเศษเกิดขึ้นดูเหมือนว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนความคิดความอ่านของท่านนั้นจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิดจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความฝันมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ประกอบเป็นรูปเป็นร่างจะได้ทำจะได้จับจะได้สัมผัสก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ลองทำลองสัมผัสสุดท้ายปลายทางจุดหมายปลายทางผลลัพธ์นั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านหวังอย่างที่ท่านรอถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ชาวราศีพิจิกจะพบเจอเกี่ยวกับการงานของท่าน และสิ่งที่ท่านนั้นจะได้พบอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการงานที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นก็คือชาวราศีพิจิกรอข่าวดีเกี่ยวกับการเปิดสอบการเปิดสัมภาษณ์หรือแม้แต่หน่วยงานองค์กรที่ท่านรอการเปิด มีโอกาสที่ท่านจะได้รับข่าวดีได้ทำให้ตัวท่านนั้นได้โยกได้ย้ายสมดังใจนึกรวมไปถึงท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนขั้วอยากจะเปลี่ยนจากเอกชนไปเป็นราชการดูเหมือนว่าประตูจะเปิดรับท่านชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบที่ท่านรอหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะถูกหน่วยงานเรียกตัวหรือแม้แต่ลำดับเลขที่ของท่านก็ถูกเรียกใกล้จะถึงตัวท่านก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับชาวราศีพิจิกยิ่งนัก การงานของท่านถือว่าในสัปดาห์นี้เป็นต้นไปหายห่วงทุกสิ่งทุกอย่างจะเจอกับคำว่าก้าวหน้าจะเจอกับคำว่ารุ่งเรืองอะไรที่หนักอกหนักใจท่านจะสามารถแก้ไขท่านจะสามารถเคลียร์เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความสบายอกสบายใจเกี่ยวกับการงานและการงานของท่านหากผ่านพ้นเดือนนี้ไปจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกถือว่าในช่วงปลายปีค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรื่องการงานและเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นตามมาถือว่าดวงชะตาของท่านยิ่งเข้าใกล้ปลายปีมากเท่าไหร่ ดวงท่านนั้นจะดีจะเป็นมหามงคลยิ่งนัก สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจเลยทีเดียวชาวราศีพิจิกจะมีทั้งรายจ่ายจะมีทั้งรายรับเข้ามาพร้อมๆกันในส่วนของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายจิปาถะหรือเป็นรายจ่ายที่นอกเหนือจากการวางแผนไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ตัวท่านนั้นพบเจอไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมซ่อมบำรุงข้าวของเครื่องใช้หรือมีข้าวของเครื่องใช้ตกหล่นสูญหายท่านจะต้องมีการซ่อมแซมมีการซื้อเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาทดแทนที่กันรวมไปถึงตัวท่านนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่สูญหายหรือเสียต้องซ่อมแซมต้องชำรุดทำให้ตัวท่านมีค่าใช้จ่ายในการรับผิดชอบในส่วนนี้เกิดขึ้นก็ถือว่าในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านให้ท่านต้องควักให้ท่านต้องจ่ายได้เช่นกันและในส่วนของรายได้ก็ดูเหมือนว่าชาวราศีพิจิกก็จะได้เงินได้ทองจากอาชีพเสริมจากสิ่งที่ท่านเคยลงทุนไว้มีโอกาสที่จะเห็นกำไรเห็นเงินกันในช่วงนี้รวมไปถึงตัวท่านมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากลูกหลานเหลนโหลนสมาชิกคนในครอบครัวรวมไปถึงดวงของคนรักมีโอกาสที่ในช่วงสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไป ท่านมีโอกาสจะได้เงินได้ทองจากโชคจากลาภได้เช่นกันถือว่าชาวราศีพิจิกดวงชะตาท่านนั้นมีโอกาสเรียกเงินเรียกทองและจะได้ดวงของคนรักดวงของคนในครอบครัวเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนอีกแรงทำให้ดวงท่านนั้นเรียกโชคเรียกลาภถือว่ามีโอกาสได้สิ่งที่ท่านหมายปองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเกี่ยวกับการเงินของท่านยิ่งนัก และสำหรับชาวราศีพิจิกท่านใดที่เคยให้ใครหยิบยืมเงินไปในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีโอกาสได้พบได้เจอลูกหนี้ของท่านได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจได้ถามได้ไถ่ได้ทวงได้ถาม ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้จับไม้จับมือกันทำสัญญาลงลายลักษณ์อักษรมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินของท่านกลับคืนมามากบ้างน้อยบ้างแต่ดวงชะตาท่านนั้นเรียกสิ่งที่ท่านเคยสูญหายไปกลับเข้ามาในดวงชะตาของท่านถือว่าชาวราศีพิจิกจะได้ของที่ท่านนั้นทำหล่นหายหลุดมือไปกลับคืนมาโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสได้ของของท่านกลับคืนมา และสำหรับชาวราศีธนูที่รอคอยการอนุมัติเกี่ยวกับการเงินต่างๆนานามีโอกาสที่ในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นสิ่งที่ท่านรอคอยจะปรากฏให้ท่านพบเจอ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะทำสัญญาผ่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับการอนุมัติเรื่องการเงินการทองของท่านในเดือนนี้ถือว่าไม่หนักหนาไม่สาหัสไม่เหนือบ่ากว่าแรงการเงินการทองอยู่ในช่วงที่ดีสุดท้ายปลายทางปลายเดือนมีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินเหลือให้ท่านจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าในเดือนนี้จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินการทองของท่านนั้นจะมีรายได้เข้ามามากกว่ารายจ่ายที่ควักจ่ายออกไปถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีพิจิก สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหากเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกภาพรวมในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนลากยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนั้นในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการทำนายเป็นการพยากรณ์อะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็บอกเราก็เตือน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดเงินได้เงินคิดงานได้งานประสบความสำเร็จมีแต่บวกมีแต่คูณและพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ